พี่ป๊อปจะบอกว่าเวลาโจทย์สมการที่มันมีความเป็นปัจจุบันกับอนาคตมาผสมผสานกัน หลายคนทำไม่เป็น เพราะว่าตั้งสมการไม่เป็น เด็กๆค่อยๆถอดคำประพันธ์ไปกับพี่ป๊อปนะ ดูนะ เขาบอกปัจจุบันเนี่ยนะครับพ่อเป็นสามเท่าของลูก เด็กๆครับ ปัจจุบันเนี่ยคุณพ่ออายุเป็นสามเท่าของลูก เพราะฉะนั้นจะดีกว่าไหมถ้าพี่ป๊อปลอง ให้ให้ดี มีพ่อกับลูก นะครับ มีอายุพ่อกับลูก และเสร็จปุ๊บโจทย์พูดต่อบอกว่า ถ้าอีกสิบปีพ่อเป็นสองเท่าของลูก โอ้โห มีช่วงเวลาสองช่วงเลยอะ่ะ เพราะฉะนั้นพอมันเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยเป็นพี่ป๊อปนะ พี่ป๊อปจะแยกออกเป็นสองเหตุการณ์ ก็คือมีอายุปัจจุบัน กับอายุอีกสิบปี ได้ไหมครับ คือมีสองช่วงแบบนี้อ่ะพี่ป๊อปเริ่มจากปัจจุบันก่อน เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยพ่อเป็นสามเท่าของลูก ถ้าเรียนกับพี่ป๊อปมาตลอดรู้อยู่แล้ว พี่ป๊อปให้ตัวน้อยเป็น x งั้นลูกเป็น x นี่ขอปักธงเริ่มต้นหน่อยนะครับ พ่อเป็นสามเท่าของลูก เพราะฉะนั้นพ่อก็ สาม เอ็กซ์ เห็นด้วยไหมครับ พ่อเป็นสามเท่าของลูก พ่อก็ สาม เอ็กซ์ คราวนี้ทุกคนครับ อีกสิบปี อีกสิบปีทุกคนต่างเติบโตขึ้นไปสิบ แน่นอน ลูกก็ x บวกสิบ คุณพ่อก็ สาม เอ็กซ์ บวกสิบ เก็ตไหมครับทุกคน ทุกคนต่างเติบโตขึ้นไปสิบปีทั้งคู่นะครับ เขาบอกว่าอีกสิบปีเนี่ยนะ พ่อเป็นสองเท่าของลูก พ่อ เป็น สองเท่า ของลูก ตัวนี้แหละครับ มันคือ keyword เลย พ่อเป็นสองเท่าของลูกแปลว่าอะไร แปลว่าถ้าพี่เปาเอาอายุลูกมาคูณด้วยสองจะได้พ่อครับ เพราะฉะนั้นพ่อคือ สาม เอ็กซ์ บวกสิบ เป็นคือเท่ากับสองเท่าของลูกคือ x บวกสิบ เห็นด้วยไหมเด็กๆ พ่อเป็นสองเท่าของลูก โอเคไหมครับ อ่ะ ต่อไปเคยสอนมาแล้วนะ สองแจกเข้าไปในวงเล็บนะครับ ก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ บวกสิบ สองคูณ x ก็ สอง เอ็กซ์ สองคูณสิบ ก็ ยี่สิบ นะครับ หลักการของการแก้สมการให้เราย้าย x ตัวน้อยไปหาตัวมาก เพราะนั้นตัวนี้ สอง เอ็กซ์ อีกฝั่งหนึ่ง สาม เอ็กซ์ ย้ายมันไปฝั่งนู้นนะครับ จะเป็น สาม เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นไอ้สิบก็เลยต้องไปฝั่งนู้นด้วย คือเราจะแยกฝั่งเลขกับตัวแปรนะครับ ฝั่งนี้ ยี่สิบ สิบ ย้ายข้างมาก็เป็นลบสิบ สาม เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ ก็เหลือ x เท่ากับ ยี่สิบ ลบสิบ ก็ได้สิบ เวลาเราทำพี่ป๊อปแนะนำอย่างยิ่งยวดคือการตรวจคำตอบ เพราะว่าพอเราได้มาเดี๋ยวเราจะงง อ่ะ เราลองเช็คคำตอบตัวนี้ สิบ สามเท่า สามสิบ ปัจจุบัน สิบ อีกสิบปีก็ ยี่สิบ อันนี้ปัจจุบัน สามสิบ อีกสิบปีก็ สี่สิบ เห็นไหม สองเท่าจริงๆ เห็นปะ สองเท่าจริงๆ เพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่าปัจจุบันพ่ออายุเท่าไหร่ หนูก็ตอบได้ละ ปัจจุบัน พ่อ สามสิบ ปีครับ โอเคตามนี้นะเด็กๆตามนี้เคลียร์ให้เรียบร้อยค่อยๆฟังซ้ำทบทวนดีๆ